สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาแต่งหน้าง่ายๆสไตล์ฝ้ายกันดีกว่าค่ะ เริ่มกันที่หน้าสดๆแบบนี้เลยนะคะ วันนี้ฝ้ายเลือกใช้เป็นแป้งจินเส็งโกลด์ฟาวน์เดชั่นของมาดามจูค่ะ แป้งตัวนี้เนี่ยเขามีทั้งหมด สาม เบอร์นะคะ ส่วนตัวเนี่ยฝ้ายใช้ได้ทั้งเบอร์ สอง แล้วก็เบอร์ สาม เลยค่ะ ในตลับเนี่ยเขาจะมีพัฟมาให้นะคะ พัฟของเขาเนี่ยนุ่มมากๆเลย เป็นพัฟคุณภาพดีเลยนะคะ แป้งจินเส็งโกลด์ฟาวน์เดชั่นของเราตัวนี้นะคะเขามี เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวกค่ะ สามารถปกป้องผิวเราจากแสงแดดได้ด้วย แถมยังมีส่วนผสมจากโสมทองคำนะคะ จากเกาหลีด้วยนะคะ ช่วยให้ผิวหน้าของเราเนี่ยผ่องแล้วก็ดูมีออร่านั่นเอง มี สาม เบอร์ให้เลือกค่ะ ก็เลือกใช้ได้ตามความเหมาะสมตามความต้องการกันได้เลยนะคะ เนื้อแป้งเนี่ยปกปิดได้ดีค่ะ บางเบาสบายหน้านะคะ แล้วก็ยังช่วยควบคุมความมันได้ดีเลย ใช้แล้วผิวสวยนะคะ ส่วนตัวฝ้ายเป็นคนแต่งหน้าแล้วจะไม่ค่อยชอบใช้รองพื้นนะคะ ก็จะลงเป็นกันแดดแล้วก็ตามด้วยแป้งเลย ซึ่งการเลือกแป้งเนี่ยก็ต้องละเอียดนิดนึงนะคะ เพราะว่าถ้าสมมุติแป้งมันหลุดมันลอกง่ายเนี่ยระหว่างวันก็จะทำให้หน้าของเราเนี่ยไม่รอดนะคะ ก็จะมีความเป็นคราบแน่นอนนะคะ แล้วก็ที่สำคัญค่ะ แป้งจินเส็งโกตัวนี้เนี่ยเขามีสารสกัดดีๆมากมายเลยนะทุกคนที่จะช่วยบำรุงผิวหน้าของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นโสมทองคำวิตามินอีสควาเลนนะคะ ซึ่งแต่ละตัวเนี่ยดีต่อผิวหน้าของเราเหมือนได้บำรุงผิวหน้าไปในตัวนะคะ นอกจากจะใช้แป้งในการเติมผิวหน้าแล้วเนี่ยฝ้ายยังใช้แป้งจินเส็งโกเบอร์หนึ่งเนี่ยเป็นไฮไลท์ด้วยนะคะ เพื่อให้หน้าของเราผ่องแล้วก็ดูเป็นธรรมชาติมากยิ่งขึ้น แต่งหน้าเสร็จแล้วอย่าลืมนะคะ เอาแปรงเนี่ยปัดแป้งลงคอด้วยนะคะ ไม่งั้นเนี่ยหน้าสไปคอโค้งมาแย่เลยนะคะทุกคน อย่าลืมนะคะ หาแป้งดีๆสักตัวค่ะ จินเส็งโกฟาวน์เดชั่นฝากไว้ด้วยนะคะ